สวัสดีครับ ผมฟิล์ม และคุณกำลังรับฟัง HealJai Podcast Podcast ที่จะนำเนื้อหาและความรู้ดีๆจากหนังสือ มาบอกเล่าผ่านมุมมองและประสบการณ์ส่วนตัวของผม คนที่จะคอยอยู่เป็นเพื่อนคุณในวันที่คุณไม่ไหว และมาเรียนรู้การฮีลใจไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆหลายคนเคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยเราก็เป็นคนกระตือรือร้นนะ เราก็เป็นคนที่ productive นะ แต่ว่าทำไมรู้สึกว่าจิตใจของเราห่อเหี่ยวซะเหลือเกิน เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับจิตใจของตัวเองให้มากขึ้นเนี่ย เนื้อหาส่วนหนึ่งผมได้รับแรงบันดาลใจ และก็ข้อมูลมาจากหนังสือใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้ ที่เขียนโดยหมอจริงนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะถ่ายทอดที่มาแล้วก็สาเหตุว่าเฮ้ยทำไมเราถึงใจร้ายกับตัวเองนัก การใจร้ายกับตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำร้ายร่างกายตัวเอง หรือการด่าทอจิตใจตัวเอง แต่มันก็รวมไปถึงบางคำพูดที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ให้กำลังใจตัวเองอยู่นะ เฮ้ย ฉันก็ฮีลใจตัวเองอยู่นะ แต่ที่ไหนได้คำพูดเหล่านั้นเนี่ย เมื่อมันสะสมนานมันเข้า มันกลับทำให้เรารู้สึกด้อยค่าตัวเองมากกว่าเดิมซะอีก มันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีคุณค่ากว่าเดิมไปซะอีก อ่ะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเอง และใจดีกับตัวเองมากแค่ไหน เรามาทำความรู้จักตัวเองไปพร้อมๆกันนะครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอบ้างไหมครับ ถ้าเกิดว่าไม่เคยมีความรู้สึกนั้นอยู่เนี่ย ลองเปลี่ยนจากดีไม่พอเป็นเก่งไม่พอ ทำคะแนนสอบได้ไม่มากพอ ฉลาดไม่พอ หรือว่าเรายังผอมไม่พออะไรก็ได้นะครับ ประมาณนี้ถ้ามีความรู้สึกที่มันเกี่ยวกับความรู้สึกด้านลบโผล่ขึ้นมาเนี่ย บางทีเราจะต้องมาทำความรู้จักกับสองคำที่สำคัญสองคำนี้ครับ คำว่า self compassion และ self esteem ครับ self compassion ต่างจาก self esteem ยังไง เราจะได้ยินบ่อยมากๆก็คือ self esteem นะครับ self compassion เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยิน อันเนี้ยหมอจริงเขาให้นิยามใน self compassion ว่า อ่า มันจะเป็นการใจดีกับตัวเอง ถ้าเกิดว่าเรานึกไม่ออกว่า เอ๊ะ การใจดีกับตัวเองยังไง เราก็ลองนึกว่า เฮ้ย บางทีเนี่ยเวลาที่เราทำดีกับเพื่อนเราที่เราสนิททำดีกับคนที่เราเป็นคนที่เราสนิทสนม หรือว่าแม้แต่แฟนของเราเนี่ยเราก็จะทำสิ่งดีๆให้กับเขา อาจจะอยากพูดจาอ่อนหวานกับเขา พูดจาดูโรแมนติกกับเขา ให้กำลังใจเขา โดยที่บางทีเขายังไม่ได้ react อะไรกลับมา ให้เราเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยว่าการกระทำของเขาเนี่ยมีผลอย่างไรในอนาคต หรือเราไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเขาจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไหมในอนาคต เราก็พร้อมที่จะให้กำลังใจและยืนเคียงข้างพวกเขาเหล่านั้นครับ ซึ่งแตกต่างจาก self esteem self esteem นะครับ เราจะได้ยินบ่อยมาก คือตรงเนี้ยไปลองหาฟังในพอดแคสต์อื่นๆ หรือว่าลองฟังในรายการอื่นๆดูก็ได้นะครับ มันจะเป็นความมั่นใจในตัวเองนะครับ ซึ่งถามว่าเอ้ยมันไม่ดีตรงไหนการที่เรามั่นใจในตัวเอง เพราะขนาดเราอยู่มหาลัยหรือเราอยู่ในระบบการศึกษาการทำงานเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองสิ ไอการมั่นใจในตัวเองตรงนี้ครับ มันมาจากความมั่นใจที่เกิดจากการที่เราทำอะไรสำเร็จแล้ว ไม่ได้มาจากความมั่นใจจากภายในจริงๆ เหมือนในหลายพอดแคสต์หรือหลายรายการเนี่ยพยายามที่จะสนับสนุนให้มันเกิดขึ้นอ่ะสมมุติว่าเราเนี่ยทำคะแนนสอบได้ดี เราก็จะรู้สึกว่าเออเนี่ยเราเก่งขึ้น แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยไอการที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นเทอมจนถึงปัจจุบันก่อนจะสอบเนี่ยเราเก่งขึ้นเออจนกว่าจะได้วัดจากคะแนนสอบอ่าซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับที่เราจะต้องวัดจากคะแนนสอบเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ภูมิใจในตัวเองตั้งแต่แรกที่ก้าวมาอ่าศึกษาเนี่ยบางทีการฝากชีวิตไว้กับการวัดคะแนนสอบเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แย่ก็ได้นะครับอายกตัวอย่างเหมือนตอนที่สมัยผมเข้าเรียนมหาลัยเนี่ยตอนแรกผมก็มั่นใจในตัวเองนะว่าตัวเองเนี่ยเรียนวิชาโภชนาการได้ดีจนพอเกรดมันออกมาตอนสอบกลางภาคจริงๆเนี่ยสรุปว่าไม่ได้ดีครับได้ C บวก เราตกใจมากเพราะว่าเราอ่านหนังสือเยอะมากเราทำงานส่งเยอะมากสรุปว่าเฮ้ยเราสอบพลาดว่ะแต่โชคดีหน่อยตอนนั้นเราไม่ได้จมปลักกับ C บวกที่ได้อย่างน้อยในวิชาอื่นเนี่ยเราก็ยังได้เกรดที่โอเคกว่า C บวกตรงนั้น รวมไปถึงเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ชวนเราไปกินย่างเนยสะพานพุทธมันก็เลยเป็นการรักษาแผลใจรวมไปถึงเราเนี่ยยังได้พูดคุยเรื่องไร้สาระกับเพื่อนทำให้ลืมเรื่องสอบไปเออถ้าตอนนั้นเรามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับคะแนนสอบตัวเดียวที่เราทำมันออกมาไม่ดีแล้วก็ไม่ดูคะแนนสอบตัวอื่นเลยและไม่สนใจคนรอบข้างเลยไม่รักตัวเองเลยไม่พาตัวเองไปเจอสภาพแวดล้อมที่ดีเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ นะ อ่ะ แล้วถามว่ามันมีมันมีข้อเสียยังไง อย่างที่บอกไปครับว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมองแต่ผลลัพธ์ของมันเนี่ยเป็นหลัก มันจะทำให้บางทีเนี่ยเราไปผูกตัวเองกับผลลัพธ์นั้น เช่น เฮ้ย เราสอบได้คะแนนน้อย แสดงว่าเรากาก หรือว่าเราขยันไม่มากพอ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ เราอาจจะขยันมากพอ แต่ว่า เฮ้ย อาจจะมีบางจุดที่เราไม่เก็ตจริงๆ เราไม่เข้าใจในจุดนั้นจริงๆ อ่า ดังนั้นเนี่ย self esteem เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จเนี่ย มันอาจจะทำให้ความมั่นใจของเราเนี่ยลดลง หรือแย่กว่านั้น มันอาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ หรือความมั่นใจของเราเนี่ยแตกสลายไปเลยก็ได้นะครับ โดยคุณหมอจริงนะครับ ได้กล่าวว่ามีงานวิจัยหลายชิ้นที่สนับสนุนการที่เรามี self compassion หรือใจดีกับตัวเองนะครับ มันจะช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้น มีความเครียดน้อยลง แล้วก็มีความสุขมากขึ้น มองโลกในแง่ดี จากประสบการณ์ของคุณหมอนะครับ คนไข้ที่มีความวิตกกังวล หรือมีโรคซึมเศร้า มักมีอาการที่เขาจะต่อว่าตัวเอง หรือว่า blame ตัวเอง หรือ อ่า เขาจะประสบ อ่า ปัญหาในเรื่องของ เฮ้ย มี self esteem แต่มันก็จบลงด้วยการที่เขาทำผิดพลาด และเขาก็โทษตัวเองว่าเขาคือคนที่ขี้ผิดพลาดหรือขี้แพ้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามี self compassion เนี่ย เมื่อเขาได้รู้จัก self compassion ได้ใจดีกับตัวเองเนี่ย เมตตากับตัวเองมากขึ้น อาการซึมเศร้าเหล่านั้นเนี่ย หรืออาการวิตกกังวลเนี่ย มันก็จะเริ่มลดลงครับ อ่า ทีนี้เราจะใจดีกับตัวเองได้ยังไง สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ คือเราต้องตัดเรื่องของการใจดีกับตัวเองกับการไม่มีวินัยออกนะครับ เพราะการใจดีกับตัวเองมันไม่ใช่การที่เราเนี่ยจะไปนั่งกินย่างเนยทุกวัน หรือออกไปกิน ไอศกรีมทุกวัน หรือเราอาจจะนอนเพลเป็น cheat day ทุกวัน และก็ไม่ใช่สิ่งที่มีแต่ผู้แพ้เท่านั้นที่พึงจะกระทำด้วยนะครับ เพราะบางคนจะคิดว่า เฮ้ย มันต้องเป็นคนที่อ่อนแอหรือเปล่า ต้องเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในเป้าหมายหรือเปล่า ถึงจะทำสิ่งนี้ได้ จริงๆไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันคือการยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะกระทำได้ณตอนนี้นะ เออ ยอมรับว่าเราเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบ เพราะความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยคือมนุษย์นะครับ มันคือเรื่องปกติ แต่ผมก็เข้าใจนะ พอเราถูกสั่งสอนมาในสังคมที่ เฮ้ย เราต้องแข่งขันกับคนรอบข้าง เราต้องแข่งขันตั้งแต่ ตั้งแต่เข้าเรียนอนุบาลเนี่ย เราก็ต้องไปบางทีบางโรงเรียนก็ต้องมีสอบแข่งใช่ป่ะ เออ แล้วก็พอทำงานเนี่ยเราก็ต้องสอบแข่งอีก เออ ดังนั้นแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยใช้การต่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นสู้ บอกว่าเฮ้ยเนี่ยยังไม่เก่งนะ เอ้ยต้องฝึกให้มากกว่านี้ อ่า ตัวยังไม่ฉลาดนะ ต้องเรียนรู้ให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะเป็นแรงขับตัวเองเนี่ยให้ไปข้างหน้า แต่ลองทบทวนอีกทีไหมครับว่า มันจะใช้ได้เสมอไปจริงๆเหรอ ถ้าตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่าหดหู่ หรือรู้สึกว่าติดลบก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า ผมจะยกตัวอย่างของผมให้ฟัง คือผมเนี่ยเคยพูดกับตัวเองว่า เฮ้ย เนี่ยยังไม่เก่งนะ ยังต้องเรียนรู้มากกว่านี้ ยังไม่เก่งนะ ยังต้องเรียนรู้มากกว่านี้ ผมพูดแบบเนี้ยตั้งแต่ผมอยู่มหาลัยปีแรก อ่า จนผมเข้าทำงานเนี่ยมาได้ประมาณ สามสี่ เดือนอ่ะ กลายเป็นว่าเราเนี่ยกลับเชื่อว่าเราไม่เก่งจริงๆเว้ย เรา เราไม่ได้ไม่พัฒนาตัวเองนะ เราพัฒนานะ เราอ่านหนังสือ แต่ทุกครั้งที่เราทำเรารู้สึกทรมานหัวใจมากเลย เพราะเราเนี่ยบอกกับตัวเองเป็นประโยคแรกเสมอว่าเรายังไม่เก่ง คุณเห็นไหม เออ ดังนั้นแล้วบางคำพูดที่เราพูดกับตัวเองอ่ะ เราอาจจะ ต้องการที่จะผลักดันตัวเองไปข้างหน้า แต่เราไม่พูดกับตัวเองเหมือนเราพูดกับเด็กน้อยคนหนึ่งว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อน เก่งได้มากกว่านี้ เออ ผมว่าถ้าใช้ประโยคนี้อ่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ น่าจะ work กว่า ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาพูดกับตัวเอง อย่างไพเราะและอ่อนหวาน น่า น่ารักดีนะ อย่างไพเราะและอ่อนหวาน จริงๆเนี่ยมันคือการพูดกับตัวเองเหมือนกับเราเป็นเด็กอีกครั้งนะครับ ให้จิตใจของเราเนี่ยเป็นเหมือนเด็กห้าขวบคนหนึ่งที่กำลังเติบโต แล้วเราพูดกับเขาดีๆ แทนที่จะพูดว่า เฮ้ย มึงยังไม่เก่งนะเว้ย มึงต้องพยายามขึ้นอีก ให้พูดว่า เฮ้ย ทำได้ดีมากเลย เออ เก่งกว่าเมื่อวานอีก พยายามเข้านะ สู้ๆ ทำได้แล้ว ให้กำลังใจตัวเองครับ หรือวันนี้ออกไปวิ่งละ รู้สึกว่ามันวิ่งไม่ถึงห้ากิโลอ่ะ มันสองกิโลมันก็เริ่มเหนื่อยแล้ว ก็บอกว่า เฮ้ย มันก็ดีนะ ดีกว่าตอนที่ไม่ได้เริ่มวิ่งซะอีก แค่มองหาจุดดีเล็กๆในสิ่งที่เราคิดว่าวันนั้นมันแย่หรือเรื่องแย่เรื่องนั้น จดมันลงไปใส่สมุดก่อนที่เราจะพูดอะไรแย่ๆกับตัวเอง ลองทบทวนว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ยเราอยากจะพูดให้ลูกเราได้ยินไหม เราอยากจะพูดให้หลานเราได้ยินไหม เราอยากจะพูดให้เด็กน้อยคนนึงเนี่ยได้ยินคำพูดเหล่านี้ไหม ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นประโยคที่น่ารักกว่านี้ มุ้งมิ้งกว่านี้ เหมาะสำหรับเด็กเหล่านี้ แล้วคำพูดเหล่านั้นค่อยพูดกับตัวเองครับ มันจะช่วยโอบกอดจิตใจที่เจอเรื่องแย่ๆมา อย่างน้อย ต่อให้เจอเรื่องแย่ๆ ถ้าไม่ซ้ำเติมตัวเองให้มันแย่ไปกว่านี้เนี่ย นานวันเข้ามันก็จะไม่ติดลบนะครับ เนาะ อย่าอายที่จะให้กำลังใจตัวเองนะครับ วิธีต่อไปเนี่ยจะเป็นวิธีที่น่าเหลือเชื่อนิดหน่อยนะครับ อาจจะน่าเขินอายสำหรับบางคน แต่เชื่อผมเถอะครับว่ามันได้ผลดีสุดๆเลย เพราะว่าผมลองแล้วตอนที่เรารู้สึกว่าความคิดของเราติดลบ นั่นก็คือการกอดตัวเองครับ มีรูปแบบการกอดตัวเองหลายแบบเนาะ เราลองกอดกับหมอนข้างก็ได้ ลองกอดตัวเองแบบท่าผีเสื้อก็ได้ ในหนังสือเล่มนี้ครับ ใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้นะครับ หมอจริงเขาแนะนำท่ากอดแบบผีเสื้อหรือ Butterfly Hug นะครับ เราสามารถเปิดท่ากอดนี้ดูได้นะ ในซีรีส์ก็มีซีรีส์ It's Okay to Not Be Okay เป็นท่ากอดที่ใช้บำบัดความกังวล ความวิตกกังวลต่างๆนะครับ เราลองเปิดดูได้ การกอดตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกใจดีกับตัวเองมากยิ่งขึ้นยังไง ผมรู้สึกว่า ส-ส่วนตัวผมเองน่ะไม่ได้กอดใครมานานมากแล้วนะ ยกเว้นว่ากอดแฟนอาจจะมีบ้าง แต่ว่าเอ้ยการกอดคนในครอบครัวเนี่ยเราห่างหายไปนานมาก ถ้าให้เรา ถ้าให้นับความได้อะผมแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าผมกอดคนในครอบครัวเนี่ย ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ การได้กอดตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนการรีบูสต์ความคิดของเราอีกครั้ง และเป็นการให้อภัยตัวเองอีกครั้งนะครับ การกอดตัวเองเนี่ยได้ผลดีมากเลยนะ ถ้าคุณลองกอดตัวเองและเอาวิธีการพูดกับตัวเองที่ผมสอนไปเมื่อกี้อ่ะที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้มาพูดกับตัวเองตอนนั้น มันจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังมีความหวังนะที่จะใช้ชีวิตต่อในวันพรุ่งนี้ เฮ้ยเราก็ทำได้ดีนะกับสิ่งที่เราทำมาเนี่ยโอเคเอาใหม่นะ เหมือนกับเป็นการกอดจิตใจตัวเองแบบนั้นก็ว่าได้ครับ แปลกเนาะกอดร่างกายแต่จิตใจของเราเนี่ยมันรู้สึกอบอุ่นได้ เราลองทำดูก็ได้ครับ ทั้งตื่นนอนหน้ากระจก หรือว่าจะเป็นก่อนนอนลองกอดตัวเองแล้วบอกว่าเฮ้ยวันนี้ทำได้ดีมาก อ่าถ้าไม่ทำท่ากอดผีเสื้อก็จะลองกอดหมอนข้าง หรือว่าเอามือกอดแบบโอบไหล่โอบเอวก็ได้ สิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้สึกเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป แม้ว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะดูเคอะเขินบ้าง ดูแปลกประหลาดบ้างที่ต้องมานอนกอดตัวเอง แต่เชื่อเถอะครับ ถ้าอยู่ในสภาวะที่ติดลบแล้วเนี่ย การกอดตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะ ลองไปทำกันดูนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ย ผมแถมให้เรื่องนึงแล้วกัน พอดีว่ากำลังพูดสรุปอยู่แล้วก็คิดอะไรขึ้นมาได้ นั่นก็คือเรื่องคุณค่าของตัวเอง บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลาทำอะไรล้มเหลว หรือว่าไม่มีคนรักเรา คนนั้นเขาไม่ชอบเรา เรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีคุณค่าเอาซะเลย แต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนมีคุณค่าในตัวเองนะครับ ทุกคนเนี่ยมีคุณค่าตั้งแต่เกิดมา หรือแม้กระทั่งตอนตื่นนอนเนี่ยเราก็มีคุณค่าแล้ว อันนี้ผมได้ยินมาจากพอดแคสต์ของ The Standard Podcast นะ เออ ผมคิดว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ถูกต้องที่สุด ทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง และ แค่เราตื่นนอนเนี่ยเราก็มีคุณค่าแล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าโทษตัวเองเลยนะครับ คุณก็มีคุณค่านะ มองเห็นคุณค่าในตัวเอง วันนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเคว้งคว้างมันมองไม่เห็นเลย แต่ขอให้โอบกอดตัวเองเข้าไว้ ใจดีกับตัวเองเข้าไว้ แล้วคุณจะมองเห็นคุณค่าของตัวเองเอง นะครับอ่ะผมจะเล่าเรื่องนึงให้ฟัง มันคือเรื่องช่วงที่ผมออกกำลังกายหนักๆ จริงๆอาจจะมองว่ามันไม่เกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตัวเองเลยก็ได้ แต่ผมจะพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมองว่า เฮ้ย เราออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะเลี่ยงนะ มันเป็นเรื่องที่ เฮ้ย อาจจะดูน่าสะอิดสะเอียนไม่เหมาะสมกับช่วงที่เรากำลังลีนนะ ช่วงนั้นเนี่ยผมออกกำลังกายหนักมากครับ วิ่งวันละสิบกิโล แถมยังเล่นเวทประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง อันนี้คือไม่รวมวอร์มอัพนะ ก่อนออกกำลังกายประมาณ ชั่วโมงนึงหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมจะไม่ทานอะไรเลย หลังจากที่เรียนเสร็จเนี่ยก็หน้าซอยที่หอพักมันจะจะมีเซเว่น ผมก็เดินเข้าไปดูนู่นดูนี่แต่ก็ไม่ซื้ออะไร วันนั้นเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าเออเราน่าจะซื้ออะไรกินสักหน่อย เราก็เลยเดินไปซื้อครัวซองนมที่เซเว่น เพราะว่าร้านเบเกอรี่ร้านประจำเนี่ยที่ผมสั่งกาแฟดันปิดซะวันนั้น เราก็เลยซื้อครัวซองติดไม้ติดมือมาทานก่อนที่จะไปออกกำลังกาย และเวลาที่ถึงเวลาออกกำลังกายของผมครับ ก็ไปออกเหมือนเดิมแหละ ก็ยกเวท ยกไม่หนักนะ deadlift ก็ประมาณ หกสิบ กิโล squat ก็ประมาณ ห้าสิบ กิโล เล่นเบาๆ แล้วก็ออกกำลังกายเป็น leg day ต่อไปเรื่อยๆ ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เรารู้สึกว่าหูเราเนี่ยมันมีมันมีอาการแบบ แบบนี้ครับ มันรู้สึกหูอื้อเลยข้างหนึ่งอะแล้วเราก็รู้สึกเซเซเหมือนผมไม่รู้ว่าตอนนั้นอะมันคือจะเป็นลม แต่เราก็เดินออกจากฟิตเนสแบบเหงื่อแตกมากๆอะแล้วรู้สึกหนาวๆร้อนๆเย็นๆเออมันมันก็คงจะร้อนๆเพราะว่าเราออกกำลังกายครับ แต่ความรู้สึกหนาวๆเนี่ยมันอยู่ที่ปลายมือปลายเท้า แล้วก็ปากเราเริ่มชา ผมไปวิ่งต่อได้แค่สองกิโล ก็เดินกลับมา แล้วก็โทรหาเพื่อนว่า เฮ้ย มึงซื้อของกินมาให้กูหน่อย กูว่ากูจะเป็นลม เออ จริงๆก็ก็ไม่ได้พูดกูหรอกนะครับ ก็พูดฉันกับแก เออ ก็พูดกับอ่าเพื่อนผู้หญิงอะครับ ให้เขาซื้อของให้เราหน่อย แล้วกินเราก็รู้ว่า เฮ้ย เนี่ย เราจะเป็นลมเว้ย เออ ผมไม่ได้จะบอกว่า เอ้ย ให้เห็นคุณค่าในตัวเองไปออกกำลังกายนะ แต่ผมจะบอกว่า ผมคิดว่าถ้าวันนั้นผมไม่กินครัวซองชิ้นนั้นเข้าไปอ่ะ ผมอาจจะเป็นลมตั้งแต่เล่น deadlift เสร็จ หรือไม่ก็เดินออกจากฟิตเนสก็ได้ ผมอาจจะตายตั้งแต่ผมวิ่งหนึ่งกิโลเมตรแรกก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมก็จะบอกว่า เฮ้ย ขนาดครัวซองที่มันเต็มไปด้วยนมหรือเนย ผมซื้อครัวซองนมนะ เต็มไปด้วยนมเนยหรือน้ำตาลเนี่ย มันก็มีคุณค่าในรูปแบบของมัน ดังนั้นแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรที่ไม่มีคุณค่าหรอกครับ มันอยู่ที่ว่ามันอยู่ถูกที่ถูกเวลาไหม แล้วคนที่เขาเอามันไปใช้งานเนี่ย เห็นคุณค่าของมันมากแค่ไหน ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่เคยเกลียดครัวซองเลย กลับปิติยินดีด้วยซ้ำที่เห็นเขามีหลากหลายหน้า หลากหลายรูปแบบให้เลือก ผมเป็นคนที่รักครัวซองมาก ปัจจุบันนี้ ผมรู้สึกว่าบนโลกนี้คงจะมีเทพครัวซองสถิตอยู่ที่เพสตรีสักชิ้นนะครับ แล้ววันนั้นเนี่ยก็อาจจะได้ช่วยชีวิตผมแล้วก็ได้เนาะ ไม่มีอะไรที่ไม่มีคุณค่า คุณเองก็มีคุณค่า ขนาดครัวซองนมในเซเว่นยังมีคุณค่าเลยครับ และก่อนที่จะจากกันไปสำหรับวันนี้นะครับ เรามาสรุปกันสักหน่อย วิธีที่จะทำให้เราใจดีกับตัวเองมากยิ่งขึ้น หนึ่ง สิ่งที่สำคัญเลย อันดับแรกก็คือ การใจดีกับตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่การขาดวินัยนะ และไม่ใช่การเหลาะแหละด้วยนะครับ เราต้องทำความเข้าใจข้อนี้ให้ดีก่อน คือใจดีกับตัวเองก็คือใจดีกับตัวเองนี่แหละ สอง ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอ ขนาดครัวซองยังมีคุณค่าเลยนะครับ จำไว้แค่นี้ก็พอ ง่ายๆ ชีวิตคุณมีคุณค่าเสมอครับ สาม ยอมรับว่าตนเองนั้นไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครบนโลกสมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ โดยใช้ข้อสี่ นั่นก็คือคำพูดที่ดีครับ จดมันลงไปใส่สมุด ทบทวนก่อนว่า เฮ้ย มันนุ่มนวลจริงๆแล้วหรือเปล่า ถ้ามันนุ่มนวลจริงๆแล้ว จึงค่อยพูดกับตัวเองครับ คิดซะว่าจิตใจของเราเนี่ยเป็นเหมือนลูกของเรา เป็นเหมือนเด็กห้าขวบที่ต้องการคำพูดดีๆมาปลอบประโลมเขานะครับ ห้า กอดตัวเอง ไม่ต้องอายครับ กอดตัวเองไปเลย มันจะช่วยเยียวยาสภาพจิตใจของคุณให้กลับมาดีขึ้นอย่างแน่นอน และก่อนจะจากกันไป episode แรกก็คงเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีหนังสือดีๆอย่างใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้ ที่ทำให้ผมได้ทบทวนตัวเองในวันที่รู้สึกว่าชีวิตมันแย่ซะเหลือเกิน ถ้าคิดว่าพอดแคสต์ของผมในครั้งนี้มีประโยชน์ก็สนับสนุนผู้เขียนได้นะครับ หนังสือหาได้ตาม bookstore ชั้นนำทั่วไป Shopee ก็มีนะ เมื่อกี้เปิดดูแล้วนะครับ ส่วนใครที่ซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านแล้ว มีมุมมองความคิดเห็น แล้วก็หนังสือเล่มนี้มีประโยชน์อย่างไรกับชีวิตคุณ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะพยายามเข้ามาอ่านแล้วก็เข้ามาตอบนะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ